การประเมินคุณภาพการพยาบาลในโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข ได้ถูกพัฒนาขึ้นจากการประยุกต์ใช้กรอบแนวคิดของเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Award ที คิว เอ ทั้ง เจ็ด หมวดรวมถึงมาตรฐานการพยาบาลในโรงพยาบาล โดยการบูรณาการทั้งสองอย่างนี้ เพื่อสร้างเกณฑ์ที่ใช้ในการประเมินคุณภาพการพยาบาลในโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งส่วนใหญ่พัฒนามาจากแนวทางการประเมินคุณภาพการพยาบาลภายนอก เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ วัตถุประสงค์ ติดตามความก้าวหน้าวิเคราะห์ผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเชื่อมโยง ระบบการประกันคุณภาพ เพื่อสนองพันธกิจนโยบาย นำผลมากำหนดแนวทางพัฒนาคิดค้นนวัตกรรม ประโยชน์ องค์กรพยาบาลใช้เป็นข้อมูลวางแผนงาน การจัดบริการมีมาตรฐาน มีศักยภาพการทำงานมีประสิทธิภาพ เกณฑ์การประเมินคุณภาพการพยาบาลในโรงพยาบาลครอบคลุม ทั้งในด้านของการพัฒนาองค์กร และการสร้างคุณภาพในการให้บริการพยาบาล โดยประกอบด้วย เจ็ด หมวด ดังนี้ หมวด หนึ่ง การนำองค์กร ในหมวดนี้จะประเมินการดำเนินงานของผู้บริหารการพยาบาลในการกำหนดทิศทาง และวิสัยทัศน์ รวมถึงการสื่อสาร และการส่งเสริมให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี โดยเน้นการสร้างความมั่นใจ และความปลอดภัยในการดูแลผู้ใช้บริการ หมวด สอง กลยุทธ์ การประเมินในหมวดนี้จะตรวจสอบและวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ของกลุ่มภารกิจ ด้านการพยาบาลในการตอบสนองต่อความท้าทาย และความเข้มแข็งรวมถึงการถ่ายทอดกลยุทธ์ไปยังระดับการปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ หมวด สาม ผู้ใช้บริการ การประเมินในหมวดนี้มุ่งเน้นที่การศึกษาความต้องการและความคาดหวังของผู้ใช้บริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อให้มั่นใจ สามารถให้บริการที่ตรงกับความต้องการ และคาดหวังรวมถึงการส่งเสริมความพึงพอใจและความผูกพัน หมวด สี่ การวัดการวิเคราะห์และการจัดการความรู้ ในหมวดนี้จะประเมินการใช้ข้อมูลและเครื่องมือในการวัดผลการดำเนินงานการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับ และการทบทวนผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงการให้บริการรวมถึงการจัดการความรู้ในองค์กรอย่างมีระบบ โดยการนำข้อมูลมาพัฒนาคุณภาพการบริการในระยะยาว หมวด ห้า บุคลากร เน้นการสร้างความผูกพันและแรงจูงใจ ให้กับบุคลากร รวมถึงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ทั้งในด้านความสามารถเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อการให้บริการที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ อีกทั้งยังต้องบริหารจัดการขีดความสามารถและอัตรากำลังของบุคลากร เพื่อให้บริการพยาบาลมีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ หมวด หก การปฏิบัติการพยาบาล กำหนดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านการพยาบาลขององค์กร รวมถึงการออกแบบกระบวนการทำงาน และการเตรียมความพร้อมในกรณีฉุกเฉิน เพื่อให้แน่ใจว่าองค์กรมีระบบที่สามารถรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และส่งมอบการบริการที่มีคุณค่าแก่ผู้ใช้บริการ หมวด เจ็ด ผลลัพธ์ทางการพยาบาล ประเมินผลลัพธ์ที่เกิดจากการดำเนินงานในด้านต่างๆ ทั้งในด้านการให้บริการพยาบาล ประสิทธิภาพการทำงาน ความพึงพอใจของบุคลากร การดำเนินงานในระบบงานและกระบวนการที่สำคัญ รวมถึงการนำเสนอผลลัพธ์ในรูปกราฟ หรือตาราง เพื่อให้เห็นภาพรวมของผลลัพธ์ที่ได้อย่างชัดเจน การประเมินผลรวม การประเมินแต่ละหมวดจะช่วยให้องค์กรพยาบาลสามารถตรวจสอบและปรับปรุงการดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมความยั่งยืนขององค์กรในระยะยาว